พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดู เป็นตลอดปีครับ แต่งวดที่แล้วก็ไปหมดแล้วล่ะ เห็นบ่ครับ เป็นหน่วยกากๆ เลย เต็มไปหมดเลยนะ เห็นบ่พี่น้อง พาเบิ่งนะ เป็นตลอดปีเด้ต้นนี้นะครับ นะ บ่มากก็น้อยนะครับ นะ บ่หลายก็น้อย ก็เป็นอยู่จั่งซี้แหละครับ นะฮะ เป็นจั่งซี้ งวดนี้ก็เป็นนำเขานะ อีกรอบหนึ่ง เว้นไปประมาณเดือนหนึ่งอะ เกิดขึ้นมานี่รอบหนึ่งกับเขานี่ งวดที่แล้วก็เว้นไปเดือนหนึ่ง 2 เดือนเนี่ย ออกมาอีกนะ มีแต่หน่วยนะ มีแต่หน่วยดกนะ ดกอีหลีครับ ดกอีหลีนะฮะ ดกอีหลีนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้องนะฮะ พุ้นล่ะ เป็นแข่งกับเขา ไหนแข่งกับต้นอื่นครับ แข่งกับต้นอื่นเลยนะฮะ นะ แข่งกันเลยนะครับ ต้นที่เป็น อันนี้ต้นนี้นะฮะ เขาปลูกประมาณ 4-5 ปีแล้วแหละ แต่ต้นเขาก็อยู่ประมาณนี้ เขาบ่ใหญ่ครับ ผมก็ตกแต่งเขาไว้เรื่อย บ่ให้เขาสูงนะฮะ กิ่งด้านนี้หลายแท้ๆ นะครับ นะ ที่เขากิ่งด้านทางปุ้นเขาเป็นแล้วครับ แต่ผม เขาบ่เป็นอีกนะฮะ เขามาเป็นงวดที่แล้วทั้งหมดทั้งต้น แต่ตอนนี้มาเป็นพร้อมเขาอีกนะ กับต้นอื่นๆ เบิ่งดูครับ เบิ่งดูหน่วย เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดูครับ หน่วยครับ พุ้นล่ะครับ เดี๋ยวใหญ่จักหน่อยครับ มะม่วงน้ำปลาเลยครับนี่ ของแท้เลยนี่ มะม่วงน้ำปลานะครับ อีกบ่โดนนะ อีกบ่โดนครับ เดี๋ยวก็สิได้กินครับพี่น้อง ต้องดูหน่วยเขาพุ้นล่ะ เป็นพวง เป็นปุ่ม เป็นโงน อันนี้ไอ้เขาหล่นออกมาแล้วเด้นี่ครับ นี่เขาหล่นมาแล้วนี่ นี่ตามพื้นนี่เขาหล่นมาหมดนะนี่ บ่ทันได้นั่นอยู่นี่ บ่ทันได้หล่นหมดนะครับ เขาก็สิบ่หล่นหรอก ต้นนี้บ่ค่อยหล่นหลายนะฮะ ต้นมะม่วงน้อยเขา แต่เขาก็เป็นพวงอยู่คือเก่าของเขานะฮะ พวงหนึ่งเลยประมาณสี่ ห้า หก เจ็ดลูกนี่ โอเค พอใจแล้วครับ ขอบคุณครับ การรับชมครับ มาให้เบิ่งความสวยความงาม การเจริญเติบโตของต้นไม้ครับ สวัสดีครับ